At the movies.
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ At the Movies กับผม Henry Tran กันต่อนะครับ และอย่างที่รับปากกันไว้ว่าในทุกๆ สัปดาห์นั้นเรามีความรู้ให้คุณผู้ชมทางบ้านเช่นเคยนะครับ และนี่เป็นช่วง At Digital Entertainment นะครับ ซึ่งอาจารย์วิจิตรบุญชูบรรณาธิการนิตยสาร The Wave นั้นวันนี้มีเรื่องที่บอกว่าไม่ได้มาโม้นะครับ แต่เป็นเรื่องจริงที่ต้องดูครับ ว่าในประเทศไทยของเรานะครับมี home theater ที่แพงที่สุด ขณะนี้นะครับมูลค่า 60 ล้านบาทครับ เชื่อหรือไม่ต้องไปชมกับอาจารย์ณบัดนี้เลยครับ ช่วง At Digital Entertainment สนับสนุนโดยนิตยสาร The Wave ทุกคำตอบในเทคโนโลยี Home Entertainment
ท่านผู้ชมที่เคารพครับเราได้ไปชมห้องเสียง หรือว่าห้องชมภาพยนตร์กันมาหลายชุดเลยทีเดียวนะครับ ชุดนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่ผมพามาดูกันเรียกว่าเป็นของจริงๆ คนเล่นจริงๆ แล้วก็อยู่ในบ้านของผู้ที่สนใจเรื่องเครื่องเสียงจริงๆนะครับ ชุดนี้จะมีทั้ง เครื่องเสียงและ home theater ที่เป็นระดับ high-end อาจจะถือได้ว่าสูงสุดยอดที่สุดในประเทศไทย หรือแม้แต่เทียบกับในเอเชียด้วยกันเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าชุดนี้ไม่มีทางอายใครแน่ เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจะได้เห็นว่า system ที่เล่นเครื่องเสียงกันมาตั้งแต่ชุดราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเราขึ้นมาถึงได้ขนาดไหน ท่านก็ต้องถามตัวเองว่าถ้าเป็น system นี้ ถ้าเราต้องใช้เงินสัก 40-50 ล้าน 50-60 ล้านเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่า หนักไปไหมเบาไปไหมนี่คือชุดที่เราพามาแนะนำนะครับท่านผู้ชม ท่านจะเห็นได้ว่าลำโพงนั้นเป็นลำโพงตั้งพื้นของ Isophon ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ทางหนังสือ Stereo Play บอกว่า Best of the world นะครับก็คือดีที่สุด ในโลก นั้นลำโพงคู่นี้จะเป็นลำโพงที่สามารถให้เสียงดนตรีได้เต็มที่ แต่นั่นก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมาจากตัว Preamp Power Amp และหลาย ๆ สิ่งที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่จะมาขับเสียงให้มันออกมาได้ เพราะลำพังลำโพงคู่เดียวนั้นไม่สามารถทำเสียงดนตรีได้ จะต้องมีส่วนประกอบอื่นๆด้วย แล้วหลายคนมองข้ามนะครับ โดยเฉพาะคนที่เล่นเครื่องเสียง high-end นั่นคือเรื่องของสายเชื่อมต่อระหว่างเครื่อง ท่านผู้ชมครับ ผมเคยพูดย้ำเสมอว่า เมื่อไหร่ก็ตามเราแยกองคาพยพของเครื่องเสียงออกมาเป็นชิ้นๆ เมื่อนั้นแหละครับ ปัญหามันจะเกิดทันทีก็คือว่าเราจะเชื่อมต่ออย่างไรถึงคุณภาพเสียงจะดีที่สุด ท่านก็จะเห็นว่า โอ้สายเส้นขนาดนี้เลยหรือใช้วัสดุขนาดนี้เลยหรือนะครับนี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในโลกของเรา และชุด system นี้เป็นชุดที่ เจ้าของภาคภูมิใจมาก ชีวิตทั้งชีวิตของเขาอาจจะทำงานมาตลอด จนกระทั่งมาถึงช่วง บั้นปลายนี่แหละครับ ทุกคนจะคิดถึงตัวเองว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะให้ความสุขแก่ตัวเราเอง และ system ก็จะต้องเป็น system ที่ดีที่สุด นี่คือ system หนึ่งที่ผมพาท่านผู้ชมมาได้เห็นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงตั้งพื้นขนาดยักษ์ ซึ่งระดับราคาเป็นล้าน พูดถึงลำโพง surround ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาเป็น system เดียวกันทั้งหมด รวมทั้งมีทั้งโปรเจคเตอร์มีทั้งจอนะครับ มีลำโพง center ที่ท่านเห็นอยู่ มี ส่วนที่เป็น D2A converter มีส่วนที่เป็น CD มีส่วนที่เชื่อมต่อนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดหมายที่สำคัญอย่างยิ่ง ผมกล้าพูดได้ว่า system ชุดนี้ เป็นชุด system ที่ท่านจะหาชมไม่ได้อีกเลยในชีวิตนี้ถ้าท่านไม่กล้าลงมาเล่นเองนะครับ ต้องลองดูนะครับว่าท่านพร้อมไหมที่จะควักเงินสัก40-50 ล้านของท่านมาเล่นเครื่องเสียงสักชุดหนึ่ง เพราะว่าความสุขของคนเรานั้นนะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้อยู่ที่เงินทอง อยู่ที่ว่าเราฟังเราดูเราชมแล้วเรามีความสุขหรือเปล่า นี่คือตัวอย่างที่ให้ท่านได้เห็นเป็นขวัญตานะครับ รายการเรานำเสนอในวันนี้ครั้งนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งที่เรานำชุดเครื่องเสียงที่ดีที่สุดที่ท่านได้ชมกันนะครับ เครื่องเสียงชุดนี้นะครับ องค์ประกอบของมันก็เป็น basic ก็คือเป็นทั้งเครื่องเสียงในบ้าน แล้วก็เครื่องเสียงที่เป็น home theater สามารถที่จะดูหนังและฟังเพลงได้ อาจจะพูดได้ว่าบางครั้ง mini theater บางแห่งนะฮะเสียงอาจจะสู้ห้องนี้ไม่ได้ ผมพูดตรงๆนะครับว่ารายละเอียดของเสียงก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ พลังของเสียงก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ บางครั้งบาง system ในการชมภาพยนตร์นั้น หรือการฟังเพลงนั้น เราได้แค่พลังเสียงแต่เราไม่ได้เสียงดนตรีที่แท้จริง เราไม่ได้รายละเอียด บางครั้งเราได้รายละเอียด แต่เราไม่ได้ความดัง แต่ชุดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีคำว่าอั้น คุณอยากได้อะไรคุณได้อย่างนั้น นี่คือ system หนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าน่าภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ชุดนี้ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งที่ใน1ปี เราได้นำเสนอชุดนี้กับท่านผู้ชม เพื่อให้เห็นว่าการเดินทางไกลนั้นไม่ยาก แต่การเดินไปที่จุดสูงสุดนั้นยากกว่า และเราก็อยากจะให้ท่านเห็นชุด system ที่ถือว่าเป็น System of the Year เลยนะครับ
เห็นไหมครับ ความเลิศหรูอลังการของ Home Theater นั้นเขาทำได้ขนาดนี้ในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้มาถึงเรื่องราวของ At Movie Poster กันดีกว่านะครับ วันนี้ Poster Man นั้น จะพาเราไปรำลึกถึงภาพยนตร์ต่างๆของ Johnny Depp เขามีโปสเตอร์หาชมยากมาของพระเอกพันหน้า Johnny Depp มาฝากกัน เชิญชมกันได้แล้วครับ ช่วง At Movie Poster
สวัสดีครับผมโปสเตอร์แมนความท้าทายของคนออกแบบใบปิดหนังก็คือเมื่อดาราหนังนะครับ แสดงหนังมากมายหลายเรื่องจะทำยังไงให้ใบปิดมีความหลากหลาย แล้ววันนี้เราจะมาดูใบปิดหนังหลากหลายรูปแบบนะครับของดาราท่านหนึ่ง นั่นคือจอห์นนี่เดปครับจอห์นนี่เดปถ้าย้อนไปในอดีตตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือเขาเล่นหนังแต่ว่าในใบปิดนี้ยังไม่มีรูปเขาโผล่ออกมานะครับ นั่นคือใบปิดหนัง Nightmare on Elm Street นะครับเป็นภาคแรกเลย แต่ว่าใบปิดที่เอามาให้ดูนั่นคือใบปิดที่เป็นเวอร์ชั่นของญี่ปุ่น นะครับจะมีความหลากหลายมากมาย หลังจากนั้นตัวจอห์นนี่เดปได้กลับมาอีกครั้ง กับตัว Freddy Dead นะครับก็คือตัวเป็นหนังที่ใช้ระบบการถ่ายทำเป็นระบบ3มิติแต่3มิติของสมัยก่อนนั้นคือใช้แว่นที่เป็น2สีก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินไอปิดหนังต่อๆมาของจอห์นนี่เดปก็คือจะค่อยๆเห็นหน้าค่าตาแล้วเพราะว่าหลังจากที่เขาแสดงจะค่อนข้างบทโดดเด่นแล้วก็มีบทนำมากยิ่งขึ้นนะครับใบปิดแรกนะครับของ Private Resort นะครับก็คือตัวใบปิดที่ทำค่อนข้างเก๋ก็คือเอา สาวๆนะครับมาเรียงกันแล้วก็คั่นด้วยหนุ่มๆนะครับเพื่อจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองดีๆเนี่ยมันจะเป็นตัวคั่นระหว่างคำของตัวชื่อเรื่องนะครับก็คือเอาตัวอักษรมาวางที่หลังของสาวๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Cry Baby ตัวนี้เนี่ยจอห์นนี่เดปค่อนข้างเด่นแล้วก็เอาใบหน้าสุดหล่อเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆได้โดยให้จอห์นนี่เดปเนี่ยมีน้ำตาไหลลงมานิดนึงนะครับแล้วก็มีสาวๆมานอนอยู่นะครับตัวอีกเรื่องหนึ่งผู้ออกแบบหยิบรายละเอียดของตัวใบหน้าหรือโครงหน้าของตัวจอห์นนี่เดปเนี่ยมาใช้อย่างเต็มที่นั่นคือเอ็ดเวิร์ดซิสเซอร์แฮนด์นะครับผู้ออกแบบเลยพยายามที่จะบิดข้างให้เห็นว่าหน้าตาของจอห์นนี่เดปเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วก็นำกรรไกรที่เป็นอุปกรณ์หลักของเรื่องนะครับนำมาใช้ด้วยนะครับเรื่องต่อมานะครับก็จะเห็นว่าใบปิดเนี้ยพยายามขายใบหน้าค่อนข้างชัดเจนนะครับ What Eating Gilbert Grape นะครับตัวนี้เนี่ย ขายใบหน้าแล้วก็เด่นชัดกว่าดารานำหญิงอีกนะครับมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ Arizona นะครับ Dream นะครับตัวนี้เนี่ยผู้ออกแบบพยายามปรับมุมนิดนึงให้ตัวเอกของเรื่องนะครับนั่งแต่ว่าบิดมุมนิดนึงซึ่งสร้างความน่าสนใจให้กับตัวดารานำมากยิ่งขึ้นนะครับมาอีกใบปิดอีกแบบหนึ่งซึ่งเปลี่ยนโทนกันเลยนั่นคือ Sleepy Hollow นะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเก๋ตรงที่ว่าใบหน้าเนี่ยเขาหล่อขึ้นนะครับแล้วก็มีสาวๆหันข้างนะครับคริสติน่าริชชี่นะครับเอามาเบรกนิดนึงแล้วก็พื้นข้างล่างเนี่ยออกโทนดำๆแล้วก็ dark ๆหน่อยนะครับถัดออกมานะครับก็คือแกก็เปลี่ยนบทบาทของแกไปเรื่อยนะครับแล้วก็ล่าสุดก็รับบทโดยเป็นวิลลี่วองกานะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวช็อกโกแลตนะครับท่านี้เนี่ยถ้าเราลองกลับไปดูใบปิดรุ่นแรกๆเนี่ยก็คือ Benny and Joon เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันก็คือมีการถือไม้เท้าแต่คราวนี้เนี่ยก็คือตัวเอกของเรื่องก็จะยืนแต่ว่าก้มหน้านะครับแต่ที่หลายๆคนจะจดจำเขาได้นั่นคือบทบาทของกัปตันแจ็คนะครับกัปตันแจ็คสเปโร่นั่นคือตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ดังมากจากหนังจะเห็นว่าผู้ออกแบบเนี่ยใช้ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็ความโดดเด่นของเขามาไว้หน้าของตัวละครดังๆเลยนะครับจะเห็นว่าค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็เป็นที่จดจำนะครับมาอีกเรื่องหนึ่ง Sweeney Todd นะครับตัวนี้เนี่ย dark นิดนึงรับบทเป็นคนตัดผมนะครับแล้วก็ใบปิดก็ออก dark นะครับเราจะดูใบปิดต่อๆมาแล้วกันเพราะว่าการเปลี่ยนบทบาทของจอห์นนี่เดปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าพ่อหรือว่าการคนที่ปล้นธนาคารนะครับก็ออกเท่นิดนึงแล้วก็อีกอันก็คืออลิสนะครับสีสันค่อนข้างสดใสนะครับแล้วก็ หนังอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งฉายเข้ามานะครับก็คือ Into the Woods ก็คือรับบทเป็นหมาป่านะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเรามาเรื่องที่กำลังที่จะเป็นที่กล่าวขานในปัจจุบันหนังเรื่องใหม่ที่เขารับบทเป็นคนขายศิลปะหรือว่าเป็นนายหน้าขายศิลปะนั่นคือ Mortdecai นะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเก๋มากใบปิดของญี่ปุ่นแบบแรกเลยเนี่ยไม่ขายรูปร่างหน้าตาเลยนะครับใส่หนวดแล้วก็ใส่ตัวแว่นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแว่นตาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับในหนังเลยนะครับแต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยหรือผู้ออกแบบญี่ปุ่นเนี่ยหยิบเอกลักษณ์ตรงนั้นมาใช้ นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยตัวใบปิดที่ใช้มาตรฐานเลยเนี่ยก็จะเห็นใบหน้าแล้วก็มีหนวดนะครับในขณะที่เป็นเวอร์ชั่นของไต้หวันนะครับมีการเน้นนิดนึงเรื่องของหนวดนะครับหลังจากนั้นรายละเอียดก็ใส่เข้ามาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นตัวละครการแนะนำตัวละครเอกของเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น กวินเนตพาวโทหรือคนอื่นๆนะครับให้ ดาราต่างๆใส่หนวดเข้ามานั่นเป็นกิมมิคเก๋ๆนะครับแล้วก็เป็นใบปิดที่ ปิดท้ายแล้วก็ใช้ background ที่ สว่างนะครับไม่มาบดบังตัวเอกของเรื่องแต่ว่าพอมาเป็นใบปิดญี่ปุ่นเนี่ยมีการปรับ background เข้ามานะครับใบปิดหนังมีเรื่องราวมากมายให้ค้นหาติดตามข้อมูลข่าวสารใบปิดหนังได้ที่ Facebook Postman Fanpage แล้วก็ตามด้วยวารสาร e-book นะครับติดตามกันได้ครับ
พักชมโฆษณาสักครู่ครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ At the Movies ครับ
At the movies.